นี่คอนโดหรูๆของปลานะครับ ของแม่น้ำ
ใช่
ขนไม้ไผ่ลงเรือ
อ่ะช่วยกันขนไม้ไผ่เร็ว
อันนี้นี้ถือว่าเป็นการทำบุญใช่ไหมครับ เพราะว่าทำบ้านให้กับ
ให้กับสัตว์น้ำ
ให้กับสัตว์น้ำ
แล้วก็เพิ่มเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในคลอง
อ๋อ
เพื่อจะได้พวกเราจะได้มีกินเยอะๆ
อ๋อทำงานเป็นทีมอย่างนี้ทำให้รู้สึกสามัคคีกันมาก
ใช่ใช่
<laughs>
Thailand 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 สามัคคีสามัคคีประเทศไทย Thailand Thailand
ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะเอาคอนโดไปให้ปลาและกุ้งในแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวดำลงเรือลำนี้ก่อน แล้วจุดต่างๆที่กำหนดไว้ที่จะเอาคอนโดไปให้ปลาเนี่ยตัดสินใจได้ไงว่าจะต้องอยู่ตรงไหน
พวกชาวเรือเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาควรจะวางตรงไหนเพราะเขารู้ว่าตรงไหนเป็นร่องน้ำ ตรงไหนไม่ใช่ร่องน้ำถ้าไปทิ้งตรงร่องน้ำรับรองว่าไม้ไผ่ที่เราทำ
ไปตามกระแสน้ำใช่ไหม
ไปตามกระแสน้ำเขาจะเป็นผู้กำหนดจุด
อ่า แล้วพี่ๆพร้อมหรือยังครับเนี่ย โอเคไปกันเลย เราก็จะมาเช็คดูอีกหกเดือนข้างหน้าว่า ปลากับกุ้งเข้าไปอยู่หรือเปล่าครับเราจะดำน้ำไปดูนะครับ โอเค จุดนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับ พี่ แข่งกันไหม อ่า อ่าอเมริกันฟุตบอล One, two, three.
เป็นไงดามเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ แต่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งนะครับ
จากนี้ไปนะเดี๋ยวเราจะลงไปตอนล่างแล้วนะ ตรงนี้จะเอ่อถ้าเป็นหน้าแล้งนะ น้ำทะเลขึ้นมาเนี่ยน้ำมันจะเค็มเขาเรียกน้ำกร่อยลักษณะน้ำกร่อยก็จะมีต้นจาก เนี่ยต้นจากเห็นไหมเห็นเนี่ยเริ่มเห็นต้นจากแล้ว
ตัดทีละใบออกแล้วก็เอาแต่ละใบไปทำ
เราต้องเรียง ทำขนม
ขนมใช่ไหมครับ
ใช่ ที่นี่เวลามีนักท่องเที่ยวมา เราจะสอนเขาทำขนมจากนะ
นี่เขาเรียกว่าลูกจากนะครับ
ใช่ลูกจาก
ลูกจาก เราลองชิมดูนะครับ บอกไม่ถูกแต่ผมว่ารสชาติคล้ายๆมะพร้าวครับ
ต้มแล้วใส่น้ำตาล
ท่านผู้ชมต้องลองมากิน ลูกจากนะครับ มันเป็นผลไม้ที่ แปลกดีนะครับผมไม่เคยเจอไม่เคยเห็นไม่เคยได้ลองชิมดูนะครับนี่เป็นครั้งแรก โอเคต่อจากนี้อดัมจะมีโอกาสแว้นนิดหน่อยนะครับจะเป็นเด็กแว้นนะครับจะขับมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับผมโอเค
ไวไวไวเห็นสนไวไวมอตาไซห่าง ไวไวไวเห็นสนไวไวมอตาไซห่าง
แว้นแว้นแว้น
ทวนทวนทวนละไงทวนทวนมอตาไซลม
ตอนนี้เรากำลังตำเครื่องปรุงต่างๆนะครับ
เพื่อเราจะแกงหมูกินเย็นกันเย็นเนี้ยจำเป็นต้องใช้เครื่องแกงพวกนี้เพราะว่ามันจะทำให้ดับกลิ่นคาวของของเนื้อที่เราไปแกง
แล้วถ้าสมมุติว่าใช้เครื่องปั่นแทนที่จะตำเองเนี่ยมันได้ไหมครับ
ได้แต่ว่าความหอมของมันจะน้อยฝ่าถ้าถ้าเครื่องปั่นอ่ะ
ได้ ทำในเครื่องปั่นก็ไม่หอมไม่
เออไม่หอมไม่หอมมันตัดขาดอย่างเดียวแต่อันเนี้ยมันมันเหมือนตำให้มันช้ำอ่ะ
อ๋อ แล้ว
แล้วไอ้ไอ้
ตำนานไหมครับ
นานจนแหลกอ่ะ
นี่คุณลุงคนนี้เป็นที่รู้จักในบรรดาชาวไทยนะครับเพราะว่าเขาตำนานนะครับผม <laughs> เมื่อกี้อดัมเห็นพี่ๆตำเครื่องแกงต่างๆนะครับทำให้อดัมนึกถึงตลาดที่อยู่ที่นี่นะครับอยากไปแว้นดูว่าที่ตลาดนี้มีอะไรบ้างนะครับเพื่อจะหากับข้าวกินเย็นนี้นะครับผม คุณยายไปไหนมาเลยครับ <laughs> เขานึกว่าเด็กแว้นไม่กล้าทักมั้ง จับมือได้ไหมครับ อ่า สบายดีไหมครับ นี่เอ่อนี่ขายเท่าไหร่ครับ ล้อเล่น <laughs> แล้วช่วงนี้ขายดีไหมครับพี่
ก็พอขายได้ค่ะ
พอขายได้อ๋อดีครับ อดัมเดินตลาดมารอบนึงแล้วนะครับเห็นว่ามันเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่มากครับเล็กๆแต่ว่ามันคงจำเป็นสำหรับชาวบ้านที่นี่นะครับ อของก็ไม่เยอะมากแต่ก็มี มีหลากหลายนะครับแล้วอดัมได้ซื้อหมูแดดเดียวมาครับพร้อมกับข้าวเหนียวนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะครับราคาก็ย่อมเยาเหมือนกันนะครับต่อจากนี้ก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับโอเคไปกันเลย